สวัสดีครับผมจากร้านกีตาร์ โอ ซี มิวสิค นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการ set up กันนะครับ ผมเห็นหลายคนชอบเขียนกันนะครับ การ set up กีตาร์อันนี้เราไม่พูดถึงการวิธี set up นะเรามาพูดถึงไอเหรียญสิบ นะครับไอ้ประเภทบอกว่าเอาเหรียญสิบ นะครับวางที่เฟสสิบสองเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับกีตาร์ เอากีตาร์ไฟฟ้าหรือกีตาร์โปร่งก็ได้ที่เขาชอบพูดกันนะครับ จริงๆถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะครับผม เหรียญสิบนะครับเดี๋ยวอาจจะอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับสำหรับคนที่มีไม้บรรทัดแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับคนที่ไม่มีนะครับก็คือที่เขาบอกว่าเอาเหรียญสิบวางนะครับที่เฟสสิบสอง เนี่ย แล้วถ้าถ้าตั้ง action ความสูงได้อ่าเกินเหรียญสิบไปนะครับอันเนี้ยผมตั้งต่ำกว่าเหรียญสิบแน่นอนเพราะว่าเหรียญสิบมันค้ำอยู่ เพราะถ้าเกินถ้าแบบแบบประมาณพอดีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับควรจะอยู่ประมาณนี้ อันนี้สายหกเนี่ยผมยังขนาดสายหกยังติดเลยอันนี้กีตาร์ไฟฟ้านะครับกีตาร์โปร่งก็เช่นกันจะอธิบายให้ดูนะครับ ผมจะหยิบกีตาร์โปร่งมาตัวหนึ่ง นะครับ นี่กีตาร์โปร่ง แล้วเราก็มาดูเฟสสิบสองนะครับของกีตาร์โปร่ง อ่ากีตาร์โปร่งผมก็ยังอ่าเดี๋ยวลองดูนะให้ดูชัดๆถ้าผมเอา เฟสสิบสองเป็นหลักอ่าอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะครับ เห็นนะว่าติดนะฮะ จะจะต้องยกทันทีสายจะต้องยกเหนือเหนือกับเหนือกับไอ้ ไอ้เนี่ยเข้าไปคือมันจะยกสายทันทีนะครับ เหมือนกันนะครับเจ็ดเนี่ยถามว่าผิดไหมมันไม่ได้ผิดหรอกนะครับใช้ได้ในกรณีที่คุณไม่มีในเรื่องของ ไม้บรรทัดวัดสายนะครับก็คือตัว เจ้าตัวเหรียญสิบเนี่ยนะครับเหรียญสิบทั่วไปหรือจริงๆไม่จำเป็นต้องเหรียญสิบหรอกครับเหรียญอะไรก็ได้ นะครับถ้าเราไม่มีนะครับอะไรเป็นเป็นเป็นเกณฑ์ก็ได้เป็นความสูงมันก็คือเนี่ยครับขอบตรงนี้เท่านั้นเอง ซึ่งถ้าถามว่ามันสูงขนาดไหนในขอบตรงนี้มันก็คือความสูงที่ สองจุดสองห้า มิลหรือว่าสองมิลนิดๆสองมิลเศษนี่เอง นะครับเพราะว่าถ้าใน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 ปกติทั่วไปเนี่ยของกีตาร์ไฟฟ้านะครับที่ผมตั้งให้ลูกค้า จะเริ่มตั้งแต่ประมาณหนึ่งมิล หรืออาจจะต่ำกว่าถ้าคนบางคนชอบจะไม่มีอะไรตายตัวนะครับแต่ส่วนมากผมจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งมิลจนถึงไม่เกิน หนึ่งจุดเจ็ดห้า สูงสุดราวๆนั้นของกีตาร์ไฟฟ้าจะอยู่แถวนี้แต่ถ้าสูงแต่ถ้ามากสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า นี่คือมากสุดที่ผมใช้เลยถึงถึง หนึ่งจุดห้า ไม่เกินนี้จะอยู่แถวนี้นอกจากคนที่ต้องการสายสายสายที่ต้องการแบบต่ำๆเลยเนี่ยก็จะลงไป หนึ่งจุดห้า หรือหนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือหนึ่ง ส่วนกีตาร์โปร่งที่ผมตั้งให้ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า นะครับจริงๆ หนึ่งจุดสองห้า ก็ได้แต่ว่า มันเป็นบางบางบางคนที่ชอบนะครับแต่ว่าเอาเป็น หนึ่งจุดห้า แล้วกันจะตั้งที่ หนึ่งจุดห้า จนถึง หนึ่งจุดสองห้า จะไม่เกินนี้ก็คือไอ้สองห้าก็คือ เป็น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 ระดับสุดท้ายครับก็คือระดับเหรียญสิบนี่แหละ หนึ่งจุดสอง ไอ้ สองจุดห้า นี่แหละ คือความสูงผมจะตั้งไม่เกินนี้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้ว แต่ถามว่ามีลูกค้าบางคนก็ตั้งเกินเหมือนกัน แต่เกินนี้มันมันผิดไหมมันก็ไม่ผิดหรอกเพราะว่าเพียงแต่ว่าความสูงของมันเนี่ยพอสูงมากเราก็จะเจ็บมือมากการกดสายก็ใช้แรงมากทุกอย่างก็ใช้แรงมากข้อดีก็มีครับข้อเสียก็มีทุกอย่างมันไม่ได้มีมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียนะครับการตั้งต่ำก็มีข้อดีก็คือมันจับได้สบายมือแต่ข้อเสียของมันก็คือการเล่นเนี่ยเราจะไปเล่นแรงไม่ได้เพราะนั้นการสวิงของสายเนี่ยมันก็มีผลด้วยเช่นเดียวกัน นะครับก็คือ ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดเสมอไปอยู่ที่เราถ้าเราต้องการความสูงระดับไหนก็อยู่ที่เราอยู่ที่เราเล่นถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ บรรทัดวัดสายเรามีแค่เหรียญเราอาจจะชอบความต่ำกว่าเหรียญสิบก็ได้นะครับเช่นเอาเหรียญบาทตั้งก็ไม่ผิดถ้าเป็นเหรียญบาทเนี่ย นะครับเดี๋ยวลองดูกันผมก็ไม่แน่ใจว่าเหรียญเหรียญบาทเหรียญห้าอะไรเหรียญสองบาทเนี่ยมันจะมันจะอยู่ที่ความสูงกันเท่าไหร่ครับอาจจะเรามาดูกันนี่ตั้งคร่าวๆนะครับ ถ้าเราตั้งเหรียญบาทอ่าเหรียญบาทนะครับ ให้ดู เนี่ยเหรียญบาทน่าน่าใช้กับกีตาร์ไฟฟ้ามากผมว่านะ อ่านะประมาณอยู่ที่ประมาณหนึ่งมิล พอทีนี้พอเราตั้งพ้นเหรียญบาทปั๊บมันก็จะอยู่ที่ประมาณมิลครึ่งมิลสองห้าหรือมิลครึ่งไม่เกินนั้นอ่ากรณีไม่มีไม้บรรทัดนะเรามาเรามาคุยเรื่องนี้กัน ถ้าเหรียญเหรียญสองบาท นะครับเนี่ยแต่ลักษณะเดียวกันเหรียญสองบาทนี่จะอยู่มาตรฐานที่หนึ่งจุดสองห้าเลยเห็นไหม ถ้าเราตั้งจริงๆมันเราก็ต้องตั้งที่ หนึ่งจุดห้า เพราะว่ามันต้องพ้นจาก หนึ่งจุดสองห้า นิดนึงเวลาเราตั้งสาย นะเพื่อไม่ให้มัน เพื่อพอเราเหรียญวางปุ๊บเนี่ย มันจะต้องพ้นตรงนี้นิดนึงอันนี้คือการตั้งตั้งคร่าวๆนะในกรณีที่คนไม่มีไม้บรรทัด อ่ะมาพูดถึงเหรียญห้าต่อ เหรียญห้าอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะก็จะสูงขึ้นไปถ้าเราตั้งก็คืออย่างที่ผมบอก หนึ่งจุดเจ็ดห้า หรือสองจะอยู่ไหมเหรียญให้ผมพูดตรงๆก็คือ สี่เหรียญนี้นะครับ ที่เหมาะในการตั้งกีตาร์เนี่ย ถ้าเป็นผมนะ เหรียญบาทเหมาะตั้งไฟฟ้ามาก ลองมาก็คือสองบาท แต่ให้เหรียญบาทไม่เป็นหลักก่อนเลย นะครับเหรียญสองบาทได้ที่ตั้งโป่งควรจะเป็นเหรียญสองบาทและเหรียญห้าบาท ที่ตั้งกีตาร์โป่งนะครับสายควรจะเป็นเหรียญสองบาทและเหรียญห้าบาทเท่านั้น จะดีมากเพราะว่าเวลาเราตั้งเนี่ยมันจะพ้นจากความสูงตรงนี้ไปเพราะว่าเหรียญอ่าเหรียญเหรียญเหรียญห้าบาทเนี่ยก็ หนึ่งจุดห้า เข้าไปแล้ว นะครับมันก็จะไปอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า หรือสอง เหรียญสิบ เป็นไปได้ผมคิดว่าควรจะตั้งเบส นะครับ หลายๆคนที่บอกเอาเหรียญสิบวางเนี่ยผมวัดดูแล้ว ผมว่าควรจะตั้งเบส เบสเนี่ยสายเบสเนี่ย อ่าโดยเฉพาะเบสเนี่ยมันจะใหญ่ ทีนี้พอตั้งปุ๊บเนี่ยความที่เราต้องการเนี่ยมันจะอยู่ที่เนี่ย เริ่มต้นที่ผมเคยตั้งเบสให้ลูกค้าส่วนมากแล้วเนี่ยนะ ที่เอา sound ที่แบบโอเค ลูกค้าเล่นแล้วรู้สึกรู้สึกดีเนี่ยมันจะอยู่ที่เริ่มจาก สอง มิลขึ้นไป นะครับเนี่ยสองมิลก็คือ สองจุดสองห้า สองจุดห้า สองจุดห้าเนี่ยแล้วแต่คนชอบ นะครับ จะอยู่ที่ประมาณนี้ โอเคนะครับ ผมฝากไว้กันกับ โอ ซี มิวสิค นะครับ ทั้งสองสาขาเลยภูเก็ตและจันทบุรีครับ